สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามารับชมในช่องทุกคนนะครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะยงชิดครับ อาทิตย์นี้ไม่ได้มาค้างที่สวนครับ เพราะว่ามีติดภารกิจ แต่ว่าช่วงกลางวันก็มีเวลาว่างครับ มาดูมะยงชิดที่สวนก็สุกแล้วครับ วันนี้ก็จะทำการเก็บมะยงชิดนะครับ เหลืองส้มเลยครับ เป็นสีส้มเลย ไม่ใช่เหลืองแล้วครับ ตอนนี้ที่บนคันนานั้นเราก็ไปเก็บมาบ้างบางส่วนแล้วนะครับ ปรากฏว่า เนื้อดีมากครับ ไม่เหมือนที่บ้าน ตรงที่บ้านนี้ก็ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับ ปีนี้เพราะว่าหนาวนานเป็น แล้วก็เป็นกันเยอะทุกบ้านเลย ก็คิดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วครับว่า <coughs> ราคาคงจะไม่ค่อยดีครับมะยงชิดปีนี้ ก็เลยไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับ แต่ก็ได้ผลผลิต พอได้กินได้แจกครับ เป็นมะยงชิดไม่ฉีดยาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ มันจะมีผิวที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ มียางนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะห่อแล้ว ผิวก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะก็จะมียางมีตำหนินะครับ แต่ลูกนี้โอเคเลยผิวสวยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเก็บมะยงชิดต้นนี้นะครับ เอาไปที่บ้านนะครับ เอาไปทานเองแล้วก็ไปแจกข้างๆบ้านนะครับ เนื่องจากข้างๆบ้านที่นครนายกเนี่ย มีทุกครัวเรือนนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องแจก เพราะว่าทุกบ้านมีมะยงชิดทุกบ้านเลย แต่เดี๋ยวก็จะเอาไปแจกที่ใกล้ใกล้บ้านที่อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ พอได้กินครับ เนื้อดีรสหวานเม็ดเล็กนะครับผมต้นนี้อร่อยเลยก็เดี๋ยวจะเก็บแล้วก็กลับวันนี้เลยนะครับ ไม่ได้ค้างที่นี่นะครับเนี่ยครับมะยงชิดที่ไม่ฉีดยา ไม่ฉีดฮอร์โมน ไม่ได้มีสารเร่งใด ๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผิวไม่ค่อยสวยเท่าที่ควร แต่ก็นั่นแหละครับ ผลของการไม่ฉีดยาก็คือ กัดแต่ละคำนี่สบายใจครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีใด ๆสำหรับผู้ที่ไม่เคยชิมนะครับ ก็ลองชิมได้ครับ ปีนี้มะยงชิดราคาไม่แพงครับ สามารถหาทานได้ทั่วไปเลยครับ ตอนนี้น่าจะมีขายตามท้องตลาดเยอะพอสมควรนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนาชาวสวนทุกท่านครับ มะยงชิดปีนี้ราคาอาจจะไม่ค่อยดี บางคนลงทุนติดไฟนะครับ ใช้ไฟติดไฟล่อเสียค่าไฟเป็นหมื่นๆเลย แต่ราคาตกต่ำมากครับปีนี้ ทำให้ชาวสวนอาจจะขาดทุนบ้าง แต่ก็ธรรมดาครับ เมื่อของมีจำนวนเยอะ ราคาก็จะถูกลง นี่เดี๋ยวก็จะทำการเก็บนะครับผม เดินดูรอบๆต้นครับ ต้นนี้ก็น่าจะได้หลายโลอยู่ครับ โอเคครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ